สวัสดีค่ะ หนูชื่อพา พาอายุ สามสิบแปด ปีค่ะ พาเป็นแม่ม่ายและอยู่ครองโสดมานานเกือบ ห้า ปี พาเป็นแม่ค้าส้มตำค่ะ พาขายอยู่ที่ตลาดแห่งหนึ่งในโคราช ผู้คนแถวนี้ต่างเรียกพาว่าสาวใหญ่ พาเองขายส้มตำอยู่ที่นี่มานานแล้วค่ะ ในแต่ละวันก็จะมีลูกค้ามาอุดหนุนมากหน้าหลายตา พาเองก็จำได้บ้าง จำไม่ได้บ้างค่ะ แต่เท่าที่พาสังเกตเห็นและจำติดตา ก็จะมีเด็กหนุ่มอยู่คนหนึ่งที่เขามักจะมาอุดหนุนส้มตำของพาอยู่เป็นประจำ เขาเองก็ทำงานอยู่ในโรงงานแถวๆที่พาอยู่ค่ะ เขามาซื้อส้มตำของพา จนพาเองจำเขาได้ ยกเว้นเสียแต่วันที่พาหยุดค่ะ เราก็จะไม่ได้เจอกัน ทำไมพาถึงจำน้องเขาได้นั่นเหรอคะ ก็แหม น้องเขาหล่อออกซะขนาดนั้น มีใครจะจำไม่ได้มั่งล่ะคะ นี่ขนาดลูกค้าของพาเยอะแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้ พาเองเคยแต่งงานมาแล้วค่ะ พาอยู่กินกับผัวเก่าของพามาประมาณสี่ปี แต่เกิดปัจจัยหลายอย่าง มันทำให้เราต้องเลิกลากันค่ะ ผัวเก่าของพา เขาหาว่าพาไม่ได้เรื่องแบบนั้น ซึ่งพาเองก็ยอมรับนะคะ ว่าพาเป็นแบบนั้นจริงๆ เพราะพาเองต้องทำงานตลอดค่ะ พาไม่ค่อยรู้สึกถึงเรื่องแบบนั้นเลยนะคะ แค่พาออกไปขายของ กว่าจะกลับบ้านมา ก็ค่ำแล้วล่ะค่ะ มันทำให้พาเหนื่อย และก็เลยปล่อยเลยตามเลย คงเป็นเพราะอายุของพาด้วยมั้งคะ ผัวเก่าของพา เขาอายุห่างจากพาประมาณห้าปีค่ะ พายอมรับค่ะว่า พาเองไม่อยากทำจริงๆ จนพาจับได้ว่าเขาแอบไปคบกับผู้หญิงคนอื่น ซึ่งเขาเองก็มีอายุน้อยกว่ามากๆ อายุน้อยกว่าพาอีกค่ะ สวย ขาว หุ่นดี พายอมรับค่ะ ว่าน้องเขาสวยกว่าพาจริงๆ หุ่นของพาก็จะดูอวบๆหน่อยค่ะ หรือว่าอ้วนเลยทีเดียวก็ว่าได้ การเคลื่อนไหวของพา มันเลยดูไม่ค่อยคล่องแคล่วเท่าที่ควรกับเรื่องแบบนั้น พาขอสารภาพเลยนะคะ ตอนช่วงที่พาอยู่กับผัวเก่า ที่นาแปลงใหญ่ของพาไม่ค่อยจะมีน้ำสักเท่าไหร่นะคะ น้ำแห้งมากค่ะทุกคน มันเลยทำให้พี่เขาไม่ค่อยอยากจะเอากับพาสักเท่าไหร่ แต่ตัวพาเองก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะคะ พาไม่อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองเพราะใคร พาอยากให้เขาชอบที่ความเป็นพามากกว่าค่ะ หลายๆครั้งนะคะ ที่พามีความต้องการที่อยากจะลดความอ้วนค่ะ แต่เพื่อนๆของพาก็พากันบอกว่าหุ่นแบบนี้ดีแล้วค่ะ ไม่ผอมเกินไป ไม่อ้วนจนเกินไป กำลังพอดีพอเหมาะค่ะทุกคน จนมาถึงตอนนี้ พาเองก็ยังไม่ได้ตัดสินใจคบกับใคร เป็นจริงเป็นจังนะคะ เห็นว่าพาอ้วนๆแบบเนี้ย ก็มีหนุ่มๆมาขายขนมจีบให้กับพาเยอะอยู่เหมือนกัน พาคิดไปคิดมา พาอยู่แบบนี้ก็ดีแล้วนะคะ หนุ่มคนที่ว่านั้น เขาอายุ สี่สิบเก้า ปีค่ะ เขาชื่อพี่นุ พารู้จักพี่นุได้ปีกว่าๆ เพราะพี่เขาเป็นเจ้าของตลาดที่พาขายส้มตำอยู่ เราสองคนจึงได้สนิทกัน พี่นุเขาตามจีบพามาสักพักหนึ่งแล้ว พี่เขากระเป๋าหนักมากเลยนะคะทุกคน เป็นหนุ่มสายเปย์ เขาชอบซื้อโน่นซื้อนี่ให้พาตลอดค่ะ พากับพี่เขาเราเคยทำเรื่องแบบนั้นกันอยู่ประมาณสองครั้งนะคะ เหตุเกิดมาจากความเมาของทั้งสองคน ที่พี่นุเขาได้พาพาไปงานแต่งงานของเพื่อนพี่เขา คืนนั้นเองเราพากันดื่มเยอะมากค่ะทุกคน พี่นุขับรถกลับไม่ไหวค่ะ เราเลยแวะพักค้างคืนที่โรงแรม และเราก็ได้ทำแบบนั้น ถามว่าพาไม่ได้ทำมานานแล้วรู้สึกยังไง พารู้สึกถึงความแปลกใหม่ค่ะทุกคน มันเป็นคืนที่ที่พาประทับใจมากๆ ตอนนี้พากับพี่เขาเราไม่ได้เจอกันมาสักระยะหนึ่งแล้วค่ะ เพราะพี่เขาต้องไปดูงานที่ต่างประเทศกับครอบครัว กว่าพี่เขาจะกลับมาน่าจะประมาณหนึ่งเดือนค่ะ มีอยู่วันหนึ่งค่ะ ที่พี่เขาโทรมาหาพา พี่เขาบอกกับพาว่า พี่เขาอยากกลับมาทำเรื่องแบบนั้นกับพาอีก พี่เขาคิดถึงวันนั้นเอามากๆ พี่เขาไม่เคยคิดเลยค่ะ ว่าสาวอวบอย่างพา จะมีดี เวลาที่ทำอะไรด้วยแล้ว จะสนุกขนาดนั้น จากนั้นพาเองก็ได้เปิดร้านขายส้มตำตามปกติค่ะ วันทั้งวันของพาก็ยุ่งอยู่กับการตำส้มตำ แค่พาขายให้กับลูกค้าประจำของพา ก็ตำจนมือหงิกเลยล่ะค่ะทุกคน พูดมาแล้ว พาเองก็นึกถึงหน้าของน้องคนนั้น คนที่เขามาซื้อส้มตำของพาทุกๆวันนะคะ พาไม่ได้เห็นหน้าน้องเขามาหลายวันแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าเขาหายไปไหน จนวันนี้พาเองก็ได้เจอกับเพื่อนๆของน้องเขา และพาก็เลยได้ถามเพื่อนของน้องเขาว่า น้องคนนั้นเขาหายไปไหน เพื่อนของน้องก็เลยตอบกลับมาว่า น้องเขาอกหักค่ะ ก็เลยไม่อยากมาซื้อส้มตำ พาได้ยินพาตกใจมากเลยค่ะทุกคน เพราะตั้งแต่พามาอยู่ที่นี่ พายังไม่เคยเห็นแฟนของน้องเขาเลย จะอกหักได้ยังไงล่ะคะ เพื่อนของน้องก็ตอบกลับมาอีกค่ะว่า น้องเขาอกหักจากพา เพราะน้องเขาแอบชอบพามานานแล้ว แต่เขาไม่กล้าบอก พาได้ยินก็ถึงกับอึ้งไปเลยค่ะ ไม่อยากจะเชื่อหูของตัวเอง เพื่อนน้องบอกว่า วันนั้นน้องเขาเห็นพาไปกับเจ้าของตลาดค่ะ เขาก็เลยคิดเองเออเองว่าพาเป็นแฟนกับพี่นุ และเขาก็บอกว่าเขาอกหักจากพา พาได้ฟังก็ถึงกับพูดไม่ออกบอกไม่ถูกจริงๆค่ะทุกคน พาก็ไม่คิดว่าพาอายุขนาดนี้แล้ว จะมีใครมาสนใจ จนมีอยู่วันหนึ่งค่ะทุกคน พาได้เจอกับน้องเขา หลังจากไม่ได้เห็นหน้ากันมาสักพักหนึ่ง พากำลังจะเดินเข้าไปทักทายน้องเขา ปรากฏว่าน้องเขาพยายามหลบหน้าพา พาก็ไม่รู้ค่ะ ว่าเขาอายหรือว่าอะไร จนมีอยู่ช่วงหนึ่งค่ะ ที่เราสองคนมีโอกาสได้พูดคุยกัน และเราก็เริ่มสนิทกันมากขึ้น น้องเขาบอกว่าเขาอยากดูแลพา อยากใช้ชีวิตร่วมกับพามานานแล้ว ปกติแล้วน้องเขาไม่ชอบกินส้มตำค่ะทุกคน แต่ต้องมาซื้อส้มตำเพราะว่าอยากมาเจอหน้าพา พาเองไม่เคยคบแฟนที่อายุเด็กกว่าค่ะทุกคน แต่เท่าที่สัมผัสน้องเขาได้ น้องเขาทำให้พาประทับใจอะไรหลายๆอย่างในตัวเขา แต่พาเองก็ยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะเลือกใครหรอกนะคะ ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ค่ะทุกคน ส่วนพี่นุเขาก็เป็นคนดีค่ะ และน้องเขาก็เป็นคนดีเหมือนกัน เวลาอยู่ด้วยแล้วทำให้พามีความสุขมากๆค่ะ และนี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆสำหรับพาเองนะคะ